I am not a king, I am not a god, I am
มูฮัมหมัด อาลีเออีอีอีนี่นี่นี่ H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  O เอ้ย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 ตุงติงตุงนี่ ทำเลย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 พลังแห่งกำปั้นจะได้ทุกสิ่งโอ้โหยิงอุตส่าห์ตีเข้าอยู่นะกูมึงโดนกูต่อยยังไงให้เลือดไหลยิ่งกว่ากูที่โดนค้อนทุบไว้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะต่อยเลยโอ้แล้วแล้ว ยื้อ โอ้โหอย่างเท่แกคนแก่อย่างมึงจะมีแรงถือค้อนสักเท่าไหร่กันวะเชียววะ เจอกำปั้นของคนหนุ่มเข้าไปเจอเข้าไปเออ คนหนุ่มแข็งแรง คนแก่อ่อนแอเออ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bloody Bastards นะครับผมซึ่งมูฮัมหมัด อาลีของเราก็ไปใส่ เสื้อผ้าอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้โดนสับหัวเละมานะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่คุณถือโล่ถืออาวุธแล้วก็ไป สับหัวศัตรูให้ตายห่า แค่นั้นเลยครับผม โอเคไปเล่นกันดีกว่า เกมนี้ก็จะเล่นเป็นด่านๆไปนะครับผมแล้วก็จะมีโหมด multiplayer ที่เล่นกับคนจริงๆนะ ซึ่งขอเล่นแบบเป็นด่านโชว์ก่อนแล้วกันนะครับผมให้เห็นฝีมือ ไอ้เหี้ยผมถือโล่กับดาบผิดด้านผมไม่ถนัดด้านนี้ เออโอ้ยไอ้แก่นี่มันจะฆ่ากูสองรอบแล้วเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวกูกลับมาแน่สัตว์ โอเค ทุบกูหลายครั้งนักนะไอ้สัตว์นี่นี่นี่สับหัวสับหัว สุบเป็นไงล่ะ ร้องเป็นไอ้แก่หน้าโง่เลย เออโดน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 ท่ากังหันไฟ เฮ้ยเฮียโดนด้วย นี่ฟันฟันอ่ะ อย่านะ อย่าเข้ามานะ กลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปตำหมากเคี้ยวกินซะ ไม่งั้นแกได้ตายแน่นอน อย่าได้ใส่ใจคนดูแม้มันจะนินทาแกอยู่ แต่ชีวิตสำคัญกว่านะไอ้แก่ มึงเลิกเข้ามาหากูได้แล้ว กลับบ้านตัวใครตัวมัน เราก็ต่างรักครอบครัวของตัวเองไอ้เหี้ยนี่ก็เดินไปนั่นแหละไอ้สัส ก็ได้ว่ามึงอยากตายนี่นะ ไม่อยากแก่ตายดีๆใช่ไหมไม่อยากตายโดยล้อมรอบไปด้วยครอบครัวใช่ไหม เสียบหน้าอก รู้สึกไม่ดีเลยอะ แกดูพร้อมดีนี่ แต่จะบอกให้นะว่าคนที่ใส่อะไรเยอะๆนะมันตัวหนักมากๆไอ้เหี้ยกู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 ชักจะโม้เยอะกันไปแล้วไม่ได้ แทงจากข้างบน นี่ นี่เขาเรียกว่าแทงอะไรเนี่ยโอ้ย อ้าปากกว้างเชียวหน้าไอ้แก่ ตายโอ้ไม่ตายวะ นี่โอ้โห หัวขาด หอกมันนี่เบิ่มเลยนะเนี่ย ใหญ่ดีนะ ใหญ่แล้วมันทำไมวะ ใหญ่แต่ช้าใหญ่แต่ไม่แม่นใหญ่ไปทำไมอ่ะ นี่เอ้ยเอ้ยจิ้มตีนกูเฮ้ย แล้วถ้าเกิดมึงจิ้มนิ้วตีนกูขาดกูจะใช้อะไรเปิดพัดลมอาจ อุ้ยอุ้ย ทุบหัวทุบหัวทุบหัวทุบอย่างไม่หยุดไม่หย่อนทุบอย่าง เออโหดร้าย แต่เอ้ยเลือดกูเหลืองสองรอบไปเนี่ยเกิดจากการไม่เอาจริงสินะ ไม่ตายเหรอไม่ตายมึงก็ยังไม่ตายเนี่ยตึงนี่ มาลองอาวุธระยะไกลกันดีไหมครับ นี่แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามาเอามาลองกับเออ เออเลยด่านสูงๆแบบนี้เราคงได้เออตายหาเยี่ยงหมาแน่นอนนะผม พออาวุธระยะไกลมันใช้ยากนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเมืองอื่นแล้วก็มา ผมเล่นถึงด่านสามอยู่เลยนะครับผมแน่นอนว่า มันคงไม่ใช่อะไรที่เก่งมากนะครับผมผมคงจะสามารถจัดการมาได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอย่าเข้ามาน่ะ คนเป็นหงิกเป็นง่อย เออเอาจริงเขาก็ไม่เป็นงี้หรอก แล้วกูจะยืนยังไงวะเนี่ยยืนเออ เฮ้ยมึงยืนสิเฮ้ย กูเหนื่อยไหมเฮีย ฆ่ากูดิ เนี่ยต้องทำไงต้องหมุนเหรอ ไม่เกิดประโยชน์อันใดเฮ้ย ขอเริ่มใหม่ดิมัน มันนั่งได้ยังไงมัน ทำไมอยู่ดีๆมันเข่าทรุดอะเชิบ เอ้ยเออ ทิ่มตามาลูกพ่อ โอเคเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว นี่คือเป็นของมึงใช่ไหมเนี่ย อ่า <laughs> เออปล่อยให้เขาตายงั้นดีกว่าครับผมฟันต่อไปก็ฟันไม่โดนอยู่ดีปวดนิ้วซะเปล่าๆเออ เออ ไอ้เหี้ยตายเหมือนนั่งร้องไห้เลยเล่นงี้ต่อไปเราได้กลายเป็นศพแน่นอน งั้นพี่จะไม่เล่นอาวุธยาวเลยใช่ไหมครับตุ่มปงปงปง มึงร้องอะไรก่อนมึงยังไม่โดดเออกูต่างหากที่ควรร้องไม่ใช่มึงที่ทรงผมโคตรเท่เพิ่งสังเกต อย่านะอย่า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  อุ้ยตายแล้วลูกผู้ชายหลังชนฝา มึงไอ้เฮียนี่กู เอ้ย มันไม่เจ็บสักนิดเดียวแล้วกูขอตีมึงให้เจ็บสักทีเถอะ โอ้โหโคตรเง่ามึงเถอะ กูจะตีมันยังไงให้เจ็บวะเนี่ย ฆ่ากูเถอะ ถ้าจะขนาดนี้ก็ปล่อยกูตายเถอะ ท้อกับชีวันเออ ขนาดนี้ก็ตายเถอะ ค้อนนี่ ผมเชื่อว่ามันต้องมีประโยชน์กว่าไอ้ส้นตีนที่ผมถือเมื่อกี้แน่นอน ฉะนั้นลองกันครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กูจะได้ ลองลองด่านแปดสิบเอ็ดเลยเหรอ เฮ้ยดีอยู่นะดีดีดีอยู่นะ ดีอยู่เฮ้ยมึงให้กูพูดก่อนดิ รีบไปไหนครับรีบไปไหนครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง กรรมไม่ดีกรรมไม่ดีก็หลุดมือนี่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  ขวานหรือจะสู้คนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดูเดือดเออกูแพ้ไปเนี่ยชนะเออ โอ้เราไปกองทั้งคู่เลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมเห็นผมเล่นโง่ๆอย่างนี้มาตั้งนานคุณจะคิดว่าผมเล่นเกมนี้ไปเรื่อยเปื่อยสินะครับ ความจริงคือไม่ใช่เลยผม ผมค้นพบท่าไม้ตายของตัวเองด้วยแล้วขอบอก เป็นท่าไม้ตายที่ <laughs> เป็นอาวุธที่แม้แต่ ยอดนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภียังต้องโค้งคำนับ ก็คือขวานนะผม อย่าเพิ่งขำละดูท่าไม้ตายกูก่อนบอกเลยว่าถ้าเห็นเราจะขำไม่ออก นี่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 ดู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 นี่นี่โอ้โห โอ้โห ถึงถึงโอ้โหถึงยี่สิบวิได้ที่ไหนครับน้องๆ เนี่ยดูลงไปกองแล้วนะว่าเราเล่นกับบอทมาเยอะมากพอแล้วเราไปเออเล่นกับโค้ชจริงๆดีกว่านะครับผม multiplayer มา อือหือ บอกเลยว่า วินาทีนี้ ตบยับยับนี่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 โอ้โห ทำไมมันไม่ดิ้นเลยวะไอ้เหี้ย The fuck ไฮโชเอ้ยเอ้ยไอ้ที่กูอ่านชื่อมึงอยู่กูอ่านชื่อมึงอยู่มึงทำไมเยอะกูอ่านชื่อมึงอยู่ฮะฮะฮะทำไมทำไมมึงจะทำไมอ่ะ นี่ เฮ้ยเราว่าเราชนะนายง่ายเกินไปเพื่อน นี่มันโหมด multiplayer อยู่นะเนี่ย ง่ายง่ายกว่าบอทอยู่นะเนี่ย เฮ้ยนายนายเราเราว่านายไปฝึกก่อนแล้วค่อยมาสู้กับเราไหม ฝึกสักหนึ่งพันปีไหมเออแล้วค่อยมาฝึกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่ะไม่ไม่ไม่ได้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 ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาตีฉันจนเลือด เหลืองแน่นอนอุ้ยหัวขาดเลย โอ้ อ้าวอ้าวศพหายไปเลย Magic ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนอกจากนี้แล้วเลยครับผมก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม